นี่พามาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ อยู่ที่บ้านน้องชายนะครับ จังหวัดอุบล อำเภอเขื่องในนะครับ บ้านช้างถ่อ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จุดไฟยามเช้านะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับ เงียบสงบร่มเย็น เย็นสบายเลยครับ อากาศประมาณ 18 องศานะครับ อันนี้กำลังดีครับ กำลังดี ก็ที่บ้านน้องเขาก็จะปลูกผลไม้ปลูกอะไรไว้เยอะนะครับ วิถีแบบชาวนาชนบทนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวนี่รสชาติดีอยู่นะครับที่นี่ เป็นมะพร้าวเตี้ยนะครับ อันนี้ลูกยังไม่ใหญ่นะฮะ แต่ก็มีแก่คาต้นครับ ไม่ค่อยได้เก็บมากิน แต่น้ำของเขาใช้ได้เลยนะครับ เคยกินอยู่นะครับ ต้นนี้เคยกินอยู่ ทางนี้ก็ยังมีต้นขนุนนะครับ แล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ย จะเห็นลูกมะม่วงเห็นไหม ใครอยากมะม่วงบ้างครับ เนี่ยมะม่วงตอนหน้าหนาวนะครับ นี่ไปปลายธันวา มีมะม่วงให้เรากินด้วยนะครับ แล้วมีกระถินนะครับ นี่กำลังจะแก่แล้วนะครับ กำลังจะกินกับส้มตำได้แล้วเนี่ย เอาไปเด็ดกินได้แล้วอ่อนๆ นะฮะ แล้วก็ยังมีขนุนนะครับ ด้านหลังก็ยังมีมะพร้าวอีก นี่เขาปลูกเอาไว้นะครับ นี่ ป้าน้องชายเขาขยันปลูกนี่มะม่วงเต็มเลยครับ มะม่วง เดี๋ยวต้องเด็ดไปกินซะหน่อยนะครับ อันนี้ เอาลงมากินได้ไหม มันมามีเขี้ยวไหมล่ะเนี่ย เออ ดึงลงมากินสิป้า วันนี้ นั่นแหละ เด็ดมาพอได้กินเปรี้ยวๆ หน่อยนี่ นี่ฮะ กำลังกินเลยนะครับ กำลังกินเลยนี่ เปรี้ยวๆ นะฮะ อันนี้นอกฤดู <laughs> นอกฤดู อากาศเย็น พอแล้วป้า เอาแค่นี้แหละ ยางมันนะครับนี่ นี่ครับได้ เอาพอกินสักสี่ลูกกันนะครับ นี่ เปรี้ยวๆ เอาไปจิ้มน้ำพริกนะฮะ ไปฝาน อันนี้เป็นแมวจรนะครับ เขาชอบมาอยู่บ้านหลังนี้ เมียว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  มาขอของกินครับ ก็ให้เขากินเรื่อย นี่น่ารัก แมวจร ไปลูกไป นี่ต้นนี้นะครับ นี่กำลังออกลูกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ต้นนี้ก็ออก พวกนี้จะเป็นมะม่วงมัน มะม่วงอร่อยอร่อยนะครับ มะม่วงมัน เอาไปกินเยอะเลย พันธุ์ดีๆ นั่นนะ เขาเอามาปลูกไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร จำไม่ได้ละ นี่ก็จะเป็นละมุดนะฮะ ละมุดนี่เต็มต้นเลยนะครับ เยอะเลย แต่ยังไม่โตนะครับ ยังไม่โต นี่นะครับ ละมุด เนี่ย สวรรค์บ้านนานะครับ สวรรค์บ้านนา แมวก็คอยเดินตาม <laughs> นี่ฮะ ออกช่อทุกต้นเลยนะครับ กำลังออกช่อเลย นี่นะ ติดลูกแล้วก็มีนะครับ ใครมีพื้นที่นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ มีที่ไร่ทุ่งนาอะไรต่างๆเนี่ย ปลูกแบบนี้เนี่ย แล้ววันหยุดพักผ่อนหรือมาอยู่แบบนี้นะครับ จะมีความสุขมากๆเลยนะครับ ชีวิตก็แค่นี้นะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะฮะ นี่ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ต้นลิ้นจี่หรือต้นลำไยนี่แหละ น่าจะเป็นลิ้นจี่ เอาปลูกไว้เยอะอยู่ นี่ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะครับ สวยมากเลย นี่นะครับ วิถีชนบทนะครับ อยู่แบบเรียบง่าย เงียบสงบร่มเย็นนะครับ ไม่ต้องไปอยู่หรูหราอะไรมากมาย ให้อยู่แบบนี้สบายๆครับ ผมว่าอากาศก็ดีด้วย นี่นะ ดูพระอาทิตย์ยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่นะครับ มีความสุขมากๆเลยครับ พามาชมนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ